เป็นช่อก็มีนะคะ เป็นพวง นี่ เป็นลูกเดียวๆก็ขจรนี่เยอะมากเลยนะคะ
ดอกมี
นี่ดูค่ะ เขาจะออกมาทุกไอ้นี่หลังเริ่มจะติดลูกแล้วค่ะ
ค่ะนี่เลย
กระถางนี้เริ่มจะติดลูกค่ะ
แล้ว
อ่า นี่นะคะ แม่จุ๋มนะเอาต้น หน่อไม้ฝรั่งค่ะ มาปลูกตรงนี้แล้วนะคะ แต่ว่าได้แค่หกต้นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่เมื่อวานนะคะ จุ๋มกับแม่ก็ช่วยกันนะตอนเย็นนะคะ อืม ได้มาแล้ว อะไรแม่อะไร แม่บอกว่าอะไรไม่ทราบต้องมาถามใกล้ๆ อะไรแม่เลื่อนกระถาง นี่ค่ะ เราย้ายจากกระถางเหล่านี้นะคะ ไปลงตรงนั้น แล้วก็เหลืออยู่เท่าไหร่แม่สามต้น สี่ต้น
ห้า อ๋อสี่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 
สี่ต้น
สี่
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกที่นี่แหละค่ะ ใส่กระถางไว้แบบนี้ แล้วก็จะเลื่อนเลื่อนกระถางให้มันดู สวยงาม นี่ค่ะ
จบกันนี้ออกก่อน
แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูต้นต้นดอกขจรนะคะ นี่ ดอกขจรนี่เยอะมากเลยนะคะ นี่ดูค่ะ เขาจะออกมาทุกไอ้นี่เลย ทุกข้อเลยนะคะ นี่ดูเขาก็ เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ นี่เราปลูกในกระถางนะคะ นี่ ได้กินค่ะ ได้กินเก็บกินบ่อยเลยค่ะ เอาแม่เอามา ย้ายอันไหน อันนี้ใช่ไหม เลื่อนใช่ไหม เอานี่ออกก่อน
ไม่รอดต้อง
ไม่รอดแม่ เดี๋ยว สงสัยต้องปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ เลื่อนกันแล้วเมื่อกี้จุ๋มกับแม่ช่วยกันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งตรงนี้สี่กระถางค่ะ รอดูนะคะว่าในกระถางหรือว่าในแปลงตรงนั้นเนี่ยจะได้กินก่อนนะคะ นี่ แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆค่ะ อันนี้อะไรนะโหระพา <coughs> บางทีจุ๋มสับสนนะคะ โหระพากับกะเพราเนี่ย อันนี้ค่ะกะเพรา นี่กะเพรากะเพรา อันนี้เป็นต้นน้อยหน่านะคะ ที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ น้อยหน่า พันธุ์ ชื่อพันธุ์อะไรไม่ทราบแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นว่ามาจากประเทศอิสราเอลนะคะ นี่ค่ะ อ่าแม่ แม่ก็ พยายามทำตรงนี้ให้เรียบร้อยค่ะ นี่ ตรงนี้เราก็ยังมีนะคะ โหระพาอีกสองกระถางค่ะ นี่ เราก็มีฝรั่งนี่ค่ะ ฝรั่งเริ่มจะติดลูกแล้วค่ะ กระถางนี้เริ่มจะติดลูกแล้ว เดี๋ยวต้องห่อแล้วค่ะ เนี่ย มีเพื่อนคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ ว่าอ่าปลูกฝรั่งนี่ต้องห่อนะคะ นี่ค่ะ ต้นนู้นอ่ะ ต้นอันเนี้ยค่ะ ต้นที่จุ๋มให้ดูคลิปที่แล้วอะค่ะ เขายังไม่ติดลูกเลยค่ะ เลยยังไม่ได้ห่อ นี่ค่ะ ดอกเยอะแยะนะคะ ต้นเนี้ย ดอกเยอะแยะดู คือเกิดดอกมานี่ทุกๆอันนี้เลย คือเยอะเลยนะคะ ดอกเขาเนี่ย แต่ยังไม่ติดเลยนะคะ โอ้ใครบอกไม่ติดเลย นี่นี่นี่ แม่มันมันติดแล้วนะแม่ไอกระถางนี้มันได้แล้วนะ นี่ค่ะ อันนี้นี่น่าจะติดแล้วใช่ไหมคะนี่แบบนี้ คิดว่าน่าจะใช่แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวก็ต้องมาห่อกันนะคะ นี่ กระถางนี้นี่เราปลูกมาหลายปีมากแล้วนะคะ เป็นต้นแม่นะ แล้วก็แม่จุ๋มก็ได้ อ่า ตอนกิ่งนะแม่นะใช่ไหมเขาเรียกว่าตอนกิ่งนะ ต้นนี้ ตอนกิ่งมาปลูกนี่ ในกระถางเนี่ยค่ะ อันนี้นี่เป็นความหวังของเรานะคะ คราวนี้ ฝรั่งกิมจูค่ะ อันนี้ก็น้อยหน่านะคะ เพชรปากช่องของเรา ยัง ยังไม่ออกดอกกันมาค่ะ โอ้นั่นนั่นเหลืออยู่ลูกนึง นี่เห็นไหมคะเหลืออยู่ลูกนึงค่ะ เกือบจะลืมแล้วจุ๋มลืมไปแล้วนะคะที่จริงเขาเหลืออยู่ลูกนึง แล้วก็นี่ค่ะต้นน้อยหน่า น้อยหน่าดั้งเดิมของเราเป็น <coughs> เป็นน้อยหน่าปลูกกับเมล็ดนะคะ อันนี้ค่ะ ได้กินตลอดค่ะตอนนี้เขาก็เริ่มแล้วเห็นไหมนี่ เริ่มติดลูกกันมาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงใหญ่นะคะ เคยล้มไหมแม่เวลาลมพัดแรงๆยังไม่เคยล้มนะต้นนั้นนะ น้อยหน่านี่ยังไม่เคยล้มนะคะแต่ว่าต้นมะขามอะค่ะล้มมาหลายรอบแล้วค่ะ นั่นอ่า อันนี้เป็นต้นผักหวานนะคะวันก่อนที่ไปสวนของหลานแม่จุ๋มนะคะนี่เราก็ได้มา ได้มาหลายต้นค่ะแม่จุ๋มก็เอามาใส่ในกระถางนะคะได้มาสามกระถางค่ะ นี่ดู เติบโตอย่างช้าๆอันนี้เป็นผักหวานบ้านบ้านนะแม่นะไม่ใช่ป่านะ ผักหวานบ้านใช่ค่ะ ถ้าผักหวานป่านี่คือปลูกยากมากนะคะ นี่ผักหวานบ้านต้นนี้นี่ดูดูดีสุดค่ะต้นนี้ตอนแรกเอามาต้นเล็กค่ะก็เลยแตกดีหน่อยส่วนต้นใหญ่ที่เอามานี่ดูค่ะมันไม่ค่อยแตกเลยนะคะ นี่ อ่า อันนี้เป็นกระชายเหรอแม่นี่ ใช่ไหมกระชาย กระชายค่ะ นี่ดู เวลาหน้าร้อนนะคะเขาก็ตายไปนะคะพอเริ่มฝนตกนี่เขาแตกขึ้นมาได้อีกนะคะ แตกขึ้นมาเอง และนี่ผักโขมค่ะ นี่ผักโขมนี่คือแบบ ปลูกง่ายโตไวนะคะกินอร่อย แนะนำเลยนะคะนี่อันนี้อยู่ในในเข่งค่ะ นี่อยู่ในเข่ง นี่ค่ะ อ่า ดูแม่จะมาทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย ทำอะไรแม่ทำอะไร
ขึ้นอันนี้
ตำลึง อ่า ตำลึงมีก็ดีนะแม่ ว่าทำแกงเลียงอะไรได้นะ
แต่มันขึ้นไปพันกับตอนนี้เก็บไม่ได้แล้วนี่
อ๋อ แต่แกง เอ้ย แต่แกงเลียง แต่ว่าตำลึงนะคะ แม่มันจะมาพันต้นขจรของเรา นี่ดู ต้นขจรเราก็มีที่พึ่งพิงนะคะ เป็นต้นพริกค่ะ แต่พริกนี้ก็เอาเพลี้ยมาด้วยนะคะ นี่ดูพริกชอบมีเพลี้ยเนี่ยค่ะ แม่ก็พยายามกำจัดเพลี้ยด้วยอะไรนะวันก่อนเห็น ใช้อะไรนะ น้ำยาล้างจานใช่ไหม ยาล้างจานก็เห็นมาเที่ยวฉีดอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ นี่ อันนี้นะคะ แล้วก็ตรงไหน อันนี้ก็มีคะน้าค่ะ นี่ก็เติบโตกันนะคะ คะน้านี่คือแบบดีงามนะคะ คะน้านี่ดีงาม เดี๋ยวจะมีฝั่งนี้อีกนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ต้นพริกของแม่นี่ดูค่ะ งามที่สุด พริกนี่คืองามที่สุดต้นนี้ ตอนแรกอยู่ในบ้านนะคะ ต้นนี้เนี่ย บ้าใบมากเลยค่ะ แม่บอก ตอนนี้ก็ย้ายออกมาให้โดนแดดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เห็นว่าเขานี่เริ่มจะมีดอกเล็กๆออกมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆของเขา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว นี่ค่ะ แต่คือใบใหญ่โตมากเลยนะคะ เห็นแม่บอกว่าจะเอาใบไปแกงเลียงแม่ วันนั้นแม่ แม่พูดพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะเอาใบไปแกงเลียงแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เอา <laughs> ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยคือตอนแรกนะคะ เขาเป็นต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ แล้วก็หัก อันนี้คือเขาแตกขึ้นมาเองอีกนะคะ อ่า แตกขึ้นมาเองนะคะ ตอนแรกต้นใหญ่เราก็หักไป นี่พอแตกขึ้นมาก็ได้อย่างนี้เลย ออกดอกเลย ออกลูกเลยเนี่ยค่ะ ออกลูกดกเลยด้วยค่ะ นี่ดูพริกนี่เขาตายยากนะคะ ที่จริง อ่า เวลาเขาหักอะไรไปเนี่ยเขาก็จะแตกขึ้นมาได้นะคะ นี่ดูใส่กระถางเอาไว้ แล้วก็ต้นมะนาวแป้นพิจิตรของเรานะคะ ก็ได้กินตลอดเวลาค่ะ ลูกเขาดู นี่ลูกเขา เป็นช่อก็มีนะคะ เป็นพวง นี่ เป็นลูกเดี่ยวๆก็มี แต่ว่าเขามีปัญหาไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น มันจะหยิกๆอย่างเงี้ยค่ะ หยิกๆอย่างนี้ ไม่รู้เพลี้ยหรืออะไร แต่จะมองไม่เห็นนะคะ เพลี้ยอะไรไม่ทราบ แต่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นเลย แต่มันทำให้ยอดเขาเนี่ยหยิกๆแบบนี้หมดเลย นี่ดูหยิกๆ ตลกตลก หมดทุกทุก ทุกยอดเลยนะคะ หยิกไปหมดเลย นี่ค่ะ แต่ก็ยังมีนะ มีดอกเห็นไหมคะ มีลูกเนี่ย ออกดอกติดลูกกันมา นี่ดู อันนี้ก็อยู่ในกระถางนะคะ นี่ลูกใหญ่แล้ว นี่ค่ะ นี่ เมื่อก่อนดกกว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดกแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกในกระถาง พอเริ่มนานเข้าก็อาจจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็อาจจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ไหมผมคิดนะคะ แล้วเขาก็อาจจะรากอะขดอยู่ตลอดเวลามั้งนะ ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ อ่า แต่ก็เติบโตดีอยู่นะคะ แล้วก็ต้นน้อยนา อันนี้ก็ปลูกกับเม็ดค่ะ นี่ดูเขาก็สูงนะคะ ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ยังสูงมากอยู่ แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้ตัดอีกนะคะ อืม ก็ยังไม่ค่อยออกดอกเลยนะคะ ต้นนี้ ส่วนอันนี้แม่ปล่อยให้ตายแล้วค่ะ ต้นมัลเบอรี่ แม่บอกว่าเดี๋ยวจะเอากระถางเนี่ยไปปลูกน้อยหน่าที่เพิ่งสั่งมาจากอิสราเอลต้นเมื่อกี้อะค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะต้องรื้อต้นมัลเบอรี่ต้นนี้ออกแล้วนะคะ น่าสงสารอีกนะ เมื่อก่อนนั้นดกเลยนะคะ แต่ช่วงนี้เขาไม่ดกแบบ เริ่มแก่แล้วแม่บอก ก็ต้องพลีชีพไปนะคะ ให้กับน้อยหน่าที่ซื้อมาใหม่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ เราก็มีที่ทางเล็กน้อยนะคะ เป็นวิถีคนเมืองนะ ปลูกผักกินเองนะคะ แม่จุ๋ม นี่ ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของแม่จุ๋มนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆรอมาลุ้นกันดูนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าหน่อไม้ฝรั่งของแม่เนี่ย
ได้กินไม่ได้กิน
จะได้กินหรือไม่ได้กินนะคะ แต่แม่นี่หมายมั่นปั้นมือใช่ไหมแม่หวังหวังหวังมากใช่ไหม
ได้กินได้กินได้กิน
แม่นี่คือแบบมั่นใจว่าได้กินแน่นอน
ได้กิน
อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ต้องได้กิน
ต้องได้กินนะปลูกได้กิน
นะ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะว่าจะได้กินเมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะ จุ๋มก็ให้เพื่อนๆมาดูพืชผักที่แม่จุ๋มปลูกเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ